ใครทำ IF นะแล้ว หิวบ่อยนะ แล้วแถมท้องผูกอีกต่างหากนะ วันนี้ออสการ์มีเมนู จากกระเจี๊ยบ มาฝากอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ เพราะว่า หลายคน อาจจะชอบกินกระเจี๊ยบ แบบเอาไป ลวกแล้วจิ้มน้ำพริกใช่ไหมคะ แต่ก็มีหลายคนที่ ไม่สะดวกตำน้ำพริกกินเองนะคะ วันนี้ออสการ์เอาเมนูง่ายๆค่ะ สารอาหารสูงปลุดปลีนะแล้วก็เร่งขับถ่ายนะ คือกระเจี๊ยบผัดไข่ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะที่รัก เพราะว่า หลายคนก็บอกออสการ์ว่า โอ้ยกระเจี๊ยบผัดไข่มันยืด ดูแล้วไม่น่ากินแน่นอนสูตรที่ออสการ์มาฝากวันนี้ เป็นสูตรที่ผัดแบบแห้งๆเลยคุณผู้ชม เอาแบบหอมคั่วกระทะเลย บ้านคุณผู้ชมจะไฟอ่อนแค่ไหนก็ทำได้ บ้านออสการ์เนี่ยแก๊สอ่อนจะตาย ผัดออกมานะหอมฉุยเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะคะ แล้วก็พร้อมฟังประโยชน์ต่างๆของกระเจี๊ยบไปด้วยกันค่ะเพื่อใครยังไม่รู้จักกันนะคะ เราชื่อออสการ์สอนลดหุ่นด้วย IF นะเน้นให้ปรับการกินปรับไลฟ์สไตล์องค์รวม เพื่อความพร้อมสุขภาพดีอย่างยั่งยืนค่ะ อยากลดหุ่นด้วย IF อย่าลืมกดติดตามเรานะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกระเจี๊ยบผัดไข่กันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เคลือบกระทะด้วยแปรงแบบนี้ แล้วค่อยติดแก๊สหรือติดไฟนะคะ พอกระทะร้อนจัดๆนะเราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟแรงนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องปรุงรสค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกระเจี๊ยบเริ่มแห้งค่ะ กระเจี๊ยบเนี่ยมีไฟเบอร์สูงนะคะ เป็น soluble fiber เป็นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้นะ ซึ่งช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจนะ นอกจากนี้ในกระเจี๊ยบยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง กระเจี๊ยบยังเป็นแหล่งของวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K1 วิตามิน B6 แล้วก็ยังมีโปรตีนและคาร์บด้วยนะคะ ตายละภาคไม่ทันคุณผู้ชมค่ะพอกระเจี๊ยบเริ่มแห้งเราก็ปรุงรสด้วยผงกระเทียมพริกไทยนะ แล้วก็น้ำมันหอยนะ ผัดนิดหน่อยเข้ากัน แล้วก็แหวกกระทะเป็นช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะผัดด้วยไฟแรงไปเรื่อยๆนะออสการ์ไม่ได้เติมน้ำมันเพิ่มแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะไข่ไก่เนี่ยกินดีมีประโยชน์มากนะคะ ราคาไม่แรงด้วย ไข่ไก่นะช่วยเราอิ่มนานนะแคลอรี่ต่ำมีวิตามิน B6 นะมีโปรตีนมีธาตุเหล็กวิตามินดีโพแทสเซียมแมกนีเซียม คุณผู้ชมค่ะเมนูนี้นะบอกเลยว่า หอมอร่อยกินแล้วเนี่ยทำให้เราอิ่มนานช่วยลดน้ำหนัก ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญถามว่าทำไมมันถึงช่วยลดน้ำหนักได้คุณผู้ชมคะกินอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกอิ่มนานเนี่ยก็จะลดโอกาสการกินจุบจิบ และประกอบกับสิ่งที่เรากินเนี่ยมันมีสารอาหารสูงเพราะร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารสูงนะคุณผู้ชมคะระบบเผาผลาญก็จะเร่งการทำงานค่ะ ใครที่อยากลดหุ่นด้วย IF นะออสการ์บอกเลยว่าอย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่องนี้ไว้ หรือว่าใครที่อยากลงคอร์สนะ โปรแกรมอาหารทั้งสูตรปกติและสูตรเร่งรัดเนี่ย มาได้เลยนะ มาหาออสการ์ได้เลยนะคะ @lifegolean นะคะบ้านสีเขียวนะอ้าวใครทำแล้วลองเม้นบอกหน่อยนะว่าอร่อยไหม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จุ๊บจุ๊บ